แรกที่ผมยกประเด็นเรื่องคนน่ะเราต้องผลักดันสร้างคนให้เข้าใจอุดมการณ์สหกรณ์ก่อนนะผมเก็บข้อมูลเรื่องนี้มาประมาณ7 ปีแล้วนะครับก็เลยเห็นว่าวงกลมแต่ละวงอ่ะตอนนี้มันกระจายกันอยู่ซึ่งจุดซ้อนของแต่ละวงมันคือวัตถุประสงค์ที่ทุกหน่วยงานนั้นเขียนขึ้นมันเหมือนกันนะครับโดยมีจุดรวมนั้นก็คือเกษตรกรซึ่งเป็นประชาชนอยากให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีและพึ่งพาตัวเองได้นี่คือการทำให้เศรษฐกิจฐานรากมันแข็งแรงนะครับเห็นไหมครับว่าหน่วยงานที่เป็นเจ้าภาพใหญ่ที่จะดูแลเกษตรกรนั่นคือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งผมวงบนวงใหญ่สีน้ำเงินนะครับแล้วก็จะมีหน่วยงานระดับกรมนะครับซึ่งจะมีความร่วมมือระหว่างกันแต่เท่าที่ผมสัมผัสนะครับ มันไม่ค่อยได้คล้องกันเท่าไหร่ไม่มีสายพานคล้องนะครับหน่วยงานใหม่ที่เกิดขึ้นมาที่จะมาช่วยเราในเรื่องของการวิจัยและพัฒนาและเป็นผู้ให้บริการทางวิชาการทางความรู้เนี่ยมันก็มีของกระทรวงอวนะครับกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์และการวิจัยที่จะเป็นหน่วยทดลองในการสร้างนวัตกรรมให้นะครับอีกทั้งในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เองเนี่ยก็มีกรมวิชาการการเกษตรอีกนะครับที่จะมาช่วยส่วนปลายทางที่จะมา guideline ให้เราว่าเกษตรกรซึ่งเป็นหน่วยผลิตเนี่ยจะผลิตอะไรดีเนี่ยนั่นก็คือกระทรวงพาณิชย์นะครับซึ่งอยู่ปลายทางเลยทุกท่านทราบกันดีว่ากระทรวงพาณิชย์เป็นทั้งเซลล์ประเทศนะครับแล้วก็มีระดับจังหวัดคือพาณิชย์จังหวัดนะครับแต่สิ่งที่ผมเป็นเกษตรกรครอบครัวผมเป็นเกษตรกรเนี่ยนะครับการจะผลิตอะไรแต่ละอย่างเนี่ยผมต้องไปตายเอาดาบหน้าว่าผลิตแล้วมันจะได้ขายจริงไหมนะครับอย่างข้าวท่านที่สสณรงค์เดชท่านพูดนั่นน่ะนั่นคือข้อเท็จจริงที่มันเกิดณเวลานี้นะครับเราจึงต้องการนะครับให้หน่วยงานราชการระดับกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเป็นแสงสว่างนำทาง guideline ให้เรานะครับแล้วก็ถอยมาว่าเราจะผลิตอะไรสร้างกลไกอะไรสร้างขบวนการอะไร ให้สหกรณ์ทุกประเภท7ประเภทของประเทศไทยเนี่ยขับเคลื่อนด้วยกันอย่างเป็นพลวัตผมเชื่อว่าถ้ามันสำเร็จตามวิสัยทัศน์ของท่านอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ทำสำเร็จนั่นแหละประเทศไทยจะเป็นผู้นำโลกได้แน่นอนครับขอบคุณครับท่านประธาน
ขอบคุณครับในเบื้องต้นนะสำหรับคุณธงชัยเนาะ